ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนามน รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอนามนได้มีการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ได้มีการมอบเงินเยียวยาให้กับนักศึกษากศน.ตามโครงการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จำนวน 207 คน 2. งานการศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอนามน ร่วมกับบุคลากรกศน.จัดกิจกรรม 2 เมษายนวันรักการอ่านสืบสานวัฒนธรรมไทย ร้อยดวงใจเทิดไท้เจ้าฟ้าสิรินธร เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเพื่อเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญของวันรักการอ่าน ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อออนไลน์ประจำเดือนเมษายนจำนวน 105 ฉบับ และได้มีการลงพื้นที่แจกหนังสือความรู้กับการฉีดวัคซีนโควิด-19 พร้อมด้วยหนังสือสมุนไพรต้านภัยโควิด-19 ให้กับครอบครัวรักการอ่าน และนักศึกษาผู้พิการทั้ง 5 ตำบล 3. กิจกรรมงานภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอนามน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่งออนซอนเฮือนนามน โดยมีนางสาวอ้อมอารียี่วาสี นายอำเภอนามน เป็นผู้กล่าวรายงานกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้ หลังหักค่าใช้จ่ายเข้ากองทุนการศึกษา 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษาในระดับปริญญาตรี ช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่มีฐานะยากจนในอำเภอนามน กศน.อำเภอนามน เข้าร่วมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ ทหารกองเกินที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกสำหรับผู้ที่เกิดในพุทธศักราช 2544 และผู้ที่เกิดพุทธศักราช 2536 ถึง 2543 ประจำปี 2565 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ณ วัดป่าพัฒนาราม หมู่ที่ 4 ตำบลยอดแกง อำเภอนามน กศน.อำเภอนามน ร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2565 อำเภอนามน ณ จุดตรวจหลักหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนามน เข้าร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่อำเภอนามน เข้าร่วมมอบเงินสมทบ โครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ บ้านยอดแกง หมู่ที่ 2 ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2565 อำเภอนามน ณ จุดตรวจตำบลหลักเหลี่ยม 4. งานตามนโยบายและจุดเน้น กศน.อำเภอนามน ได้จัดการประชุมประจำเดือนเพื่อมอบหมายและติดตามการปฏิบัติงาน กลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ พร้อมกล่าวต้อนรับนางทิพากรวิชาสวัสดิ์ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการคนใหม่ ได้ดำเนินการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม นางสาวกุมาริกาเครือวัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย บุคลากรกศน.อำเภอนามน จัดกิจกรรมประเพณีสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันผู้สูงอายุและวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2565 นายประชาคมภูเล่นคู่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนามน ร่วมเป็นกรรมการในการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร และครูกศน.ตำบล รอบการประเมินครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ กศน.อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 19 เมษายน และกศน.อำเภอดอนจาน เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอนามน ได้ดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 ในวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 ครูผู้สอนคนพิการอำเภอนามน เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เกี่ยวกับการทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะบุคคล IIP รุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงแรมเจริญธานี จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอนามน ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ